โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงเนาะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันกับเชดเอ้ยไม่ใช่ shader Texture Pack ครับทุกคนชื่อว่า Amazing Survival Resource Resource Pack โอเคครับ พูดผิดผิดถูกถูกเพราะว่าครั้งนี้อัดครั้งที่สองนะ เพราะว่าครั้งแรกที่อัดไปอัดเสร็จละ แต่ว่ามารู้ตัวอีกที เอ้า โปรแกรมอัดตัดไปตั้งแต่ตอนไหน พอไปดูอีกที เอ้าศูนย์ศูนย์จุดก็เลยได้มาอัดใหม่ โอเค ช่างมันเถอะครับทุกคน โอเคครับ เราก็คือผมเข้าลองดูละ มันค่อนข้างสวยแล้วก็โดยเฉพาะชุดเกราะกับอาวุธนะครับทุกคน แล้วก็ปีกนะ จะค่อนข้างเท่เลย โอเคก็ประมาณนี้ อันนี้อะไรอะ สาม ดี Armor อ๋อ พวกชุดเกราะจะเป็นที่สวยขึ้นมั้ง เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน โอเคเรามาตรงนี้ครับทุกคน กดเข้าไป ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ตรงนี้ทำการรอมันแป๊บหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวจะ อันนี้ไปหรือใครจะจอย วี ไอ พี ก็ได้นะ ถ้าบ้านมีฐานะร่ำรวย แต่เราฐานะยากจนเราก็จะรอไปนะครับทุกคน โอเคได้แปดสิบเก้าสิบละหนึ่งร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคเสร็จแล้วกด get download เสร็จแล้วตรงนี้มันจะโผล่ขึ้นมาให้เรากดครั้งนึงเสร็จแล้วกดดาวน์โหลดครับทุกคน เข้าไปดูรายละเอียดนิดนึง โอเคเหลืออีกประมาณไม่กี่วิหรอกโอเคใกล้เสร็จแล้ว เสร็จหรือยังวะ มันจะขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับทุกคนประมาณเจ็ด เอ็ม บี โอเคครับ เสร็จแล้วนะ ต่อไปให้เราไปที่ อี เอส File หรือจะเข้าไปใน Play Store โหลด อาร์ เอส File Explorer ก็ได้นะ มันเหมือนกันนะ มันคือแอปตัวเดียวกันโอเคครับ ต่อไปให้เราไปที่ Internal Storage มาที่ดาวน์โหลดครับทุกคน จะเจอไฟล์นี้นะ เป็นไฟล์ เอ็ม ซี Pack เนาะ ผมจะทำการ เปลี่ยนเป็น จุด ไม่ใช่ อันนี้ทำไมเป็นอันนั้นล่ะ จุด zip ไม่ค่อยได้พิมพ์คีย์บอร์ดสักเท่าไหร่ กดตกลง เสร็จแล้วทำการกดค้างครับทุกคน กด กดค้าง เพิ่มเติม แตกไฟล์ไปที่ เลือกเส้นทาง เอส ดี card เกม คอมโมแจง Resource Pack กดตกลง นี่แหละครับทุกคน วิธีที่หนึ่งนะ ก็วิธีที่สอง วิธีง่ายๆ กดทำการกดเปลี่ยนชื่อแล้วก็ลบคำว่าจุด zip ออก เสร็จแล้วกดสองครั้ง ถ้าสมมุติของใครขึ้นมาเป็นเอกสาร ถ้าสมมุติเป็นชื่อที่เป็น เอ็ม ซี Pack จริงๆ สามารถลงได้จริงๆ ให้เราลองหาเลื่อนลงมาดูข้างล่าง มันจะมีตัวให้เปิดด้วย Minecraft อยู่ ซึ่งผมเคยลงไปแบบนั้น แต่ถ้ามันไม่รองรับกับมือถือเรา มันจะไม่มีคำว่า Minecraft ให้เราเปิด ลองเลื่อนหาดูนะครับทุกคน แต่สำหรับมือถือของผมคือ ผมกดที่ไฟล์สองครั้ง มันจะเด้งเข้าเกมอัตโนมัติ เพราะว่ามันถูกตั้งค่าไว้แล้วนะ ว่าสำหรับ Minecraft โดยเฉพาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับทุกคนก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปให้เราไปที่ Play โอเค ขอนอกเรื่องนิดนึง สำหรับน้องที่ขอ skin ผมมาเนาะ ผมก็สมมุติเราโหลด skin มาแล้วใช่ไหม ให้เรามาตรงนี้นะ โปรไฟล์ เลือกตรงนี้ Edit แล้วก็เลือกตรงนี้นะ อันที่สองตรงนี้ครับทุกคน แล้วก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วกดตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บ เขาจะให้เราไปที่แกลเลอรี่ เสร็จแล้วเลือก skin อันที่เราโหลดไว้อะ มันจะเป็นภาพไม่ใช่เป็น skin อย่างนี้นะ มันจะเป็นภาพแบบ เหมือนภาพตัดแปะ แล้วก็กดเข้าไปในภาพนั้น เสร็จแล้วมันจะถูก Import เข้ามาในเกม แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้แทน ก็คือประมาณนี้แหละเนาะ โอเค เข้าใจนะ เข้าใจแล้วนะ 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 เอ้ย โอเค นอกเรื่อง โอเคครับ เข้าไปในเกมกันดีกว่า ก็ผมได้ลงไว้แล้วล่ะ เพราะว่าผมอัดไปรอบนึงแล้วเนาะ โอเค เลือกโลกที่เราต้องการมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองใส่ Faithful ด้วยดีกว่า Faithful ผมอยู่ไหน ใส่ Faithful ใส่เป็น Faithful ตัวเก่าดีกว่านะ ผมว่าตัวใหม่มันค่อนข้าง ค่อนข้างแหลก มีไหมนะ Faithful ตัวเก่าๆ ซึ่งมันยังใช้ได้นะ โอเคนะ Faithful หกสิบสี่ โอเคครับ แล้วก็อันนั้นผมได้ลงไปแล้วเนาะ ผมจะทำการกดเพย์แล้วกัน คือ ไอ้พวกรูปร่างบล็อกอะครับทุกคนมันจะค่อนข้างแปลกไปนะ ก็คือมันจะไม่ชัดเท่า Faithful นะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเหลือคำว่าวานิลานะ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆ ที่เห็นได้ชัดเลยก็จะมีพวกเตียงนอน redstone อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ปีกอีเลท่าครับทุกคน จริงๆมัน จริงๆมันไม่ใช่ปีกนะ มันคือเครื่องร่อนนะ โอเค ถ้ามันใส่กับ Faithful ได้ก็ ถือว่าเจ๋งนะ โอเค ใส่กับ Faithful ได้ไหม อืม เหมือนอุปกรณ์จะไม่ได้ครับทุกคน อุปกรณ์จะใส่กับ Faithful หกสิบสี่ ไม่ได้นะ เพราะว่า Faithful หกสิบสี่ มันจะค่อนข้างสวยงามกว่าเนาะ ก็คือ Faithful หกสิบสี่ มันจะชัดนั่นเองนะ โอเค แล้วถ้าเราใส่กับ Faithful สามสิบสอง ล่ะ เดี๋ยวขอทดลองแป๊บนึงครับทุกคน อยากรู้ อยากรู้ คือจริงๆ ถ้าจะใส่จริงๆ ผม ผมชอบตรงปีกแค่นั้นแหละ ก็คือ Faithful หกสิบสี่ มันเปลี่ยนพวกอุปกรณ์แล้วก็ลักษณะของบล็อกนะ มันก็เลยเปลี่ยนหลายอย่างครับทุกคน โอเคเรา นี่มันขึ้นอะไรอะ โอเคช่างมัน มาที่ My Pack นะ ผมจะเลือกเป็น Faithful หก สามสิบสอง อยู่ไหนว่า สามสอง Faithful สามสิบสอง ลงไว้เยอะแยะไปหมดเลย จักอะไรเป็นอะไร โอเค สามสอง มา ปึ๊บ เดี๋ยวเรากด play โอเค เรามาดูกันว่ามันจะใช้กับ สามสอง ได้ไหม ถ้ามันใช้กับ สามสอง ได้ก็สำหรับคนที่ชอบภาพสวยแล้วก็อุปกรณ์เท่นะ แต่ผมจะชอบภาพสวยมากกว่า ไอ้ที่ผมชอบอันนั้นเลยก็จะเป็นอะไรนะ โอเค เหมือนจะไม่ได้นะครับทุกคน ใช้กับ สามสอง ก็ไม่ได้นะ อืม ใช้ไม่ได้ โอเค สงสัยต้องถอดออกทั้งคู่เลย โอเค ถ้ามันใช้กับ สามสอง ไม่ได้ เราก็ต้องเลือกนะว่า เราจะใช้ Faithful หรือเราจะใช้ตัวนี้ สรุปแล้วผมทดลองให้แล้วนะ ใช้ไม่ได้ ผู้ชมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้ว ก็ถ้าใครที่มาดูมาถึงตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจ แต่ถ้าใครดูไม่ถึงก็แย่ไปนะ โอเค เรามาดูกันอีกสักหนึ่งครั้งว่าเป็นยังไง ตรงนี้เปลี่ยนแถบตรงนี้ได้นะครับทุกคน แล้วก็พวกเลเวลอะ เลเวลสวยนะ เลเวลจะเป็นสีๆ นี่ไงครับทุกคนมาละ แต่ว่าพวกบล็อกหญ้ามันจะไม่สวยเหมือน Faithful อะครับทุกคน เนี่ย แต่อุปกรณ์มันก็ค่อนข้างเท่ดีนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็พวกชุดกงชุดเกราะค่อนข้างเท่เลย ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับทุกคน พวก texture พวกอะไรก็เหมือนเดิมธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย แต่เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนแปลงก็จะมี redstone พวกอะไรอย่างเงี้ย ประตูเหมือนประตู ตัวนี้ก็มีกระจกอะไรประมาณเนี้ย ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ผมชอบ Faithful มากกว่านะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กับคลิปนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ บ๊ายบายครับ